ใครอยากเป็นเด็กวิศวะคอมมจทต้องไปค่ายนี้แล้ว Comcamp ครั้งที่ สามสิบสี่ จากภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ค่ายที่จะพาน้องๆเหล่าวัยรุ่นสร้างตัวมปลายสายวิทย์และปวช มา knock everything กับกิจกรรมแสนสนุก นอกจากนี้ยังได้ทำความรู้จักกับภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ รวมไปถึงสัมผัสความเป็นนักศึกษาวิศวะคอมแบบจัดเต็มอีกด้วย ค่ายนี้จะจัดขึ้นในวันที่ เก้าถึงสิบสาม เมษายน หกหก ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Comcamp KMUTT เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง ห้า มีนาคม หกหก ที่สำคัญงานนี้ฟรีตลอดค่ายนะครับ